โดดอัพอัพตุ๊บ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 
เอาใหม่สิแล้วกระโดดใหม่แล้ว
อ้าวเร็ว
ไม่เอาว่าก็ว่ายน้ำต่อ
เอาหมุนตีเกลียวในน้ำหมุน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  เอาหมุนเอากิ๊กกิ๊กโอ้โหโอ้โห โอ้โห เอาเด็ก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 
ไม่ไหวแล้วเหรอ
อ่ะเอาโดนไหม
เดี๋ยวกระโดดใหม่แล้ว
อ่ะเด็ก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  อ่านักกีฬารอบที่สามกำลังจะเริ่มขึ้นนะคะ อ่าไปเตรียมตัวอ่า นะคะ โพชาอือหือนางงามครับอือหือโอ้โหโอ้โหโอ้โหยกขายกขา โอ้โหโอ้โหยกขาโอ้โหโอ้โหครับเอาเริ่มได้อ่ะหนึ่ง สอง
อย่าไปเต้นดิกๆเลย
สาม โอ้โหไม่ทัน
อย่าไปเต้นดิกๆเลย
อ่าคนดูขอดิกดิกครับดิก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 หน่อยดิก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 
เอายกขายกขาเอาเอาเอา
เอายกขายกขายกขา เอาฉีกขาถึงหู ยกขาถึงหูเลยยกขานี่ครับนี่ครับนี่ครับถึงหูแล้วครับถึงหูแล้วครับนักกีฬาเอาเอาเอาเตรียมโดดเตรียมโดดเตรียมโดด ลุกขึ้นมาดิกดิกหน่อย ดิกดิกหน่อยดิกดิกหน่อยดิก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  อ้าวยกยกขานะครับยกขาเอาลุกขึ้นเอาเอานี่หนึ่ง สอง สามโดดได้โดดได้นะครับ ปาราวีปีด
ใช่
โดด
ใช่
เอาสาม
เย้
ตู
เย้
เอาหมุนสองรอบเลยนะ เอานางเงือกนางเงือกมาแล้วเอาเอาโอ้ย นี่ก็เต้นกับติ๊กติ๊กครับ โอ้เต้นมาโอ้โหโอ้โหโอ้โห